เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้ามาในช่วงเวลาของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกรายวันประจำวันนี้ค่ะกับวันพุธนะคะที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราจะเริ่มต้นกันนะคะกับการแถลงเปิดใจของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะคะต่อสถานการณ์บ้านเมืองที่มีส่วนได้เข้าไปผูกโยงในการทำหน้าที่ของกองทัพไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเลือกตั้งแล้วก็เหตุการณ์ในการสลายการชุมนุมคนเสื้อแดงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม รวมไปถึงการพูดถึงกลุ่มขบวนการที่เคลื่อนไหวในการคุกคามจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ในขณะนี้ค่ะ
เมื่อเกิด การเปลี่ยนแปลงครับคนแก่ตายนะครับ เราจะทำอะไรบ้าง
เพราะว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติบ้าง เกิดขึ้นโดยครรลองของมันบ้าง ที่ทำให้อะไรหลายอย่างที่เขานึกว่ามันต้องอยู่เช่นนั้นไปตลอดเนี่ยมันอยู่ไม่ได้
นี่ไม่เกี่ยวกับประเทศไทยนะ
เนปาล
ไม่ใช่นี่เนปาล
จำเอาไว้นะเนปาลนะเนปาลอันนี้หัวเราะเนปาลหรือเปล่าเนี่ย
เข้าใจไหม นี่เนปาล
เอ๊ะสงสัยหัวเราะดังอ่ะอาจารย์ดังไปถึงเนปาลแล้วเนี่ย
ไอ้ที่พูดนี้เนี่ยไม่ใช่พูดด้วยความสะใจพูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ พูดเป็นอุทาหรณ์สอนใจ ดังนั้นเนี่ยวันนี้ทั่วโลกเขากำลังจับตามองประเทศไทยว่ากำลังเดินไปคล้ายๆเนปาลครับ เพราะรัฐบาลอภิสิทธิ์วันนี้นะครับซึ่งเป็นรัฐบาลที่เขาตั้งมากับมือ ปั้นมากับมือ
เขา
เนี่ยนะเขาก็คือเขา
เขาไม่มีชีวิต เขานี่มันเป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะอาจารย์ภูเขาเหล่ากอ
เขาก็คือเจ้าของคอกม้านั่นเอง เพราะพลเอกเปรมบอกเราอย่างนั้น
ผมก็เสียใจตรงที่มีกลุ่มคนบางกลุ่มนะครับซึ่งไม่ปกติผมเรียนว่าไม่ปกติเพราะว่า ในการกระทำผิดกฎหมายเรื่องนี้นะมีมากขึ้นโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงเลือกตั้งเนี่ยมีมากขึ้น แล้วก็มีมากขึ้นโดยกลุ่มคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งมันเกี่ยวข้องกับกลุ่มคนที่อยู่ต่างประเทศทั้งสิ้นคำว่าต่างประเทศคือผมไม่ได้พูดถึงระดับอื่นๆผมพูดถึงเอาแค่ง่ายๆในใจใช่ไหม อันเนี้ยแล้วก็ในจักรภพผมพูดได้เพราะมันผิดกฎหมายอยู่แล้วคนผิดกฎหมายผมไม่กลัวที่จะพูดอ่ะ เพราะว่าเขาผิดกฎหมาย หลายๆฉบับหลายๆเรื่องอยู่ แล้วพยายามที่จะทำให้สถาบันเนี่ยเสียหายนะเสียหายแล้วก็เกี่ยวพันยึดโยงกับคนอีกหลายกลุ่มด้วยกัน ผมถือว่า เรายอมไม่ได้คำว่ายอมไม่ได้คือยอมให้คน ทำผิดกฎหมายไม่ได้ เราจะทำยังไง เพราะฉะนั้นประชาชนทุกคนก็ต้องออกมาช่วยกันช่วยกันไม่ใช่ช่วยปกป้องในสิ่งที่มันไม่ควรจะต้องต้องทำ ปกป้อง ในสิ่งที่เป็นความผิดไม่ใช่ ต้องช่วยกันดูแลพระองค์ท่านเพราะพระองค์ท่านดูแลพวกเรากันมาเนี่ยก็ถ้าเป็นผมก็ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ดปีเข้าไปแล้ว นะคนอื่นๆเขาคงใกล้เคียงกันนะมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปเพราะว่าบางคนก็อายุมากกว่าผมแต่เด็กรุ่นหลังเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจอาจจะไม่ทันเท่าไหร่